เรื่องที่แปด ยุคอะไรก็ไม่รู้ ความสงบใจของคนเราขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมหลายอย่าง อาจเกี่ยวกับอาหาร การสังคมและที่อยู่ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ในเรื่องที่อยู่นั้น ผู้หวังความสงบใจในบางครั้ง ควรจะต้องปลีกตัวไปอยู่ตามลำพัง ในป่า ในถ้ำ หรือในพิพิธภัณฑสถาน และถ้าไม่สามารถจะไปไหนได้ ลองหยิบหนังสือเล่มที่เก่าที่สุดในบ้านของเราเอง เป็นเรื่องที่ว่าด้วยเรื่องก่อนเกิด นานๆยิ่งดี เอามาอ่านสักพักหนึ่ง จะทำให้เกิดความสงบใจได้บ้างเหมือนกัน วันนี้อยากจะเสนอเรื่องเก่าๆสักเรื่องหนึ่ง ซึ่งผมเองอ่านแล้วคิดแล้ว รู้สึกว่าได้รับความสงบใจ คือทำให้สงบใจได้บ้าง ตรงกันข้ามกับอ่านหนังสือพิมพ์รายวัน ยิ่งอ่านยิ่งร้อน มีแต่เรื่องจะฆ่าจะแกล้งกันไม่เว้นแต่ละวัน บางวันในหน้าหนังสือพิมพ์ทั้ง ยี่สิบ หน้า ฆ่ากันตายทุกหน้าเลย เรื่องที่ว่านี้คือเรื่องยุคของโลก ซึ่งเกี่ยวกับอายุขัยของมนุษย์เรา และพฤติกรรมต่างๆของสังคม ที่พระพุทธองค์ตรัสแก่พระสงฆ์ เมื่อประทับอยู่ที่มาตุลนคร แคว้นมคธ การเสนอในที่นี้ จะขอเสนอในแบบลายแทง คือบอกแต่หัวข้อย่อๆ ให้ท่านผู้อ่านได้ใช้ความคิดมากๆ แล้วความสงบใจจะเกิดขึ้นในขณะที่คิดนั่นเอง ในพระสูตรดังกล่าว พระพุทธองค์ตรัสว่า อายุขัยของมนุษย์เรานี้ เคยมีบางยุคยืนนานถึง แปดหมื่น ปี ครั้นแล้วก็ค่อยๆลดลง อายุคนจะถึงเกณฑ์ต่ำที่สุด อายุขัยสิบปี แล้วก็กลับสูงขึ้นไป จนมีอายุ แปดหมื่น ปีอีก รวมความว่าจะมีอันขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้เรื่อยไป ตั้งแต่มนุษย์มีอายุขัย แปดหมื่น ปี แล้วเสื่อมลงถึง สิบ ปี แล้วก็ฟื้นขึ้นถึง แปดหมื่น ปีอีกครั้งหนึ่ง เรียกว่าอันตรกัป เป็นระยะเวลานาน หกสิบเจ็ดล้านสองแสนปี และท่านว่าอายุขัยของมนุษย์หนึ่งร้อยปี จึงจะลดลงปีหนึ่ง อย่างเช่น ในสมัยที่พระพุทธเจ้าของเราตรัสรู้เป็นระยะที่อายุขัยหนึ่งร้อยปี เวลานี้ล่วงมา ยี่สิบห้า ศตวรรษ คือ สองพันห้าร้อย อายุขัยของมนุษย์ก็เหลือ เจ็ดสิบห้า ปี โปรดสังเกตด้วยว่า ยุคนี้อายุขัยของมนุษย์กำลังอยู่ในยุคเสื่อม และเป็นระยะที่เสื่อมมาก คือจะลดลงสู่จุดอายุขัยสิบปี ในอีกเกือบหมื่นปีข้างหน้านี้ ต่อไปนี้เป็นใจความเก็บจากพระพุทธดำรัสในที่ต่างๆ ซึ่งมีลักษณะเป็นเหมือนคำพยากรณ์ย้อนหลังและล่วงหน้า แสดงให้เห็นว่า ยุคนี้ที่คนมีอายุขัยต่างๆนั้น คนเรามีความรู้สึกนึกคิดอย่างไร และมีพฤติการอะไรใหม่ในสังคมบ้าง โปรดพิจารณาดูช้าๆ เปรียบเทียบกับยุคปัจจุบันนี้ด้วย เมื่ออายุขัย แปดหมื่น ปี คนรักษาศีลห้าได้เต็มที่ทุกคน และรักษาได้เองเป็นปกติ ศีลห้าจึงเป็นธรรมของมนุษย์ เรียกว่า มนุษยธรรม ไม่มีการโอ้อวดความมีความจน กุมารีจะแตกเนื้อสาว และสมรสต่อเมื่ออายุ ห้าร้อย ขวบ โรคที่รบกวนมนุษย์มีอยู่ สองสาม อย่างเท่านั้น คือ หนึ่ง โรคผิวหนัง สอง โรคเมารสอาหาร สาม โรคคือความแก่ เมื่ออายุ สี่หมื่น ปี มนุษย์เริ่มมีอาการอวดสมบัติกัน มีการขโมยกัน ฆ่ากัน และพูดเท็จ เมื่ออายุ สองหมื่น ปี มีการลำเอียง คือตัดสินความไม่ยุติธรรม มีการใส่ความกัน เมื่ออายุ หนึ่งหมื่น ปี ผิวพรรณของคนจะมีสวยบ้าง ไม่สวยบ้าง คือก่อนนี้สวยเหมือนกันหมด จากความเหลื่อมล้ำทางผิวนี้ จะทำให้คนผิดทางกาม และการนอกใจกัน เมื่ออายุ ห้าพัน ปี คนเริ่มพูดจาหยาบคาย ก็เห็นจะเนื่องจากมีการนอกใจกันนั่นเอง เมื่ออายุ สองพันห้าร้อย ปี มีการผูกพยาบาทกัน เมื่ออายุ หนึ่งพันห้าร้อย ปี เริ่มมีความละโมบ เมื่ออายุ หนึ่งพัน ปี มิจฉาทิฏฐิครอบงำมากขึ้น คิดเห็นผิดเป็นชอบ เมื่ออายุ ห้าร้อย ปี ความทรงจำของคนเราเสื่อมลงมาก จนลืมคุณมารดาบิดามากขึ้น ลืมคุณสมณชีพราหมณ์มากขึ้น และลืมคุณผู้มีอุปการะคุณบรรพบุรุษมากขึ้น เมื่ออายุไขหนึ่งร้อยปี คือยุคปัจจุบันและต่อไป ความจำของมนุษย์เสื่อมลงมาก จนมีคนที่ถูกลืมมากขึ้นทุกวัน สามจำพวกคือ หนึ่ง ผู้ให้กำเนิด คือลูกจะลืมคุณพ่อแม่มากขึ้น สอง สมณะคือพระสงฆ์ คนมีศีลธรรม ผู้สอนศาสนา ครูอาจารย์ ผู้สอนวิชาความรู้ สาม คนแก่ คือคนจะลืมบรรพบุรุษ ซึ่งเคยมีอุปการะคุณ โปรดสังเกตดูว่า ความเสื่อมโทรมทางศีลธรรมทุกวันนี้ ก็มาจากการลืมบุคคลสามจำพวกนี้เอง คือลูกลืมคุณพ่อแม่ ศิษย์ลืมคุณครู และการเนรคุณกัน ใครบ้างที่ทำงานอยู่ในกลุ่มผู้ถูกลืม ขอให้ก้มหน้าทำบุญไปเถอะ เพราะไปข้างหน้าความดีย่อมจะช่วยเรา เมื่ออายุสิบปี กุมารีแต่งงานเมื่ออายุห้าขวบ ประเวณีโลกจะไม่เหลือ คือมนุษย์จะสมสู่กันปนเปไปหมด คนมิจฉาทิฏฐิจะเต็มไปหมด อาหารสำคัญจะอันตรธานไปจากโลก คือขาดแคลนและหาไม่ได้ คือเกลือ เนย น้ำมัน น้ำอ้อย น้ำตาล จะเกิดมิคสัญญี คือคนเราจะเห็นชีวิตของคนอื่นมีค่าเหมือนสัตว์ทั่วไป ฆ่ากันได้ ทำลายกันได้ เหมือนฆ่ามดฆ่าปลวก มหันตภัยจะเกิดขึ้น ทำลายด้วยเหตุสามประการคือ หนึ่ง สัตรา อะไรอะไรมันจะกลายเป็นเครื่องสังหารกันไปหมด คืออย่างเช่น เวลานี้ ขวดก็กลายเป็นลูกระเบิดบ้างแล้ว สอง โรคร้ายรักษาไม่หาย สาม ทุพพิกภัย คือความอดอยาก ขาดแคลนอาหาร ล้มตายไป ในพระสูตรนั้นเองได้ระบุไว้ว่า ที่อายุไขและจิตใจของมนุษย์เสื่อมลงเช่นนี้ ก็เพราะพ่อแม่ทำบาปมากขึ้น และว่าเมื่ออายุลดลงถึงที่สุดแล้ว มนุษย์จะเกิดความสังเวชใจ คุณธรรมจะเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเขา และจะทำให้อายุของเขาค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนอายุถึง แปดหมื่น ปีอีก ในยุคนั้นเองที่ว่าพระศรีอานจะมาตรัสรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะสงบเยือกเย็นเหมือนกับยุคนั้นที่ผ่านมาแล้ว เราอดใจรอไปอีกสัก สามสิบห้า ล้านปีเท่านั้นเอง ก็จะถึงยุคนั้นแล้ว และอ่านข่าวในหนังสือพิมพ์ เห็นมีเรื่องน่าปวดหัวมากๆ ก็อย่าไปนึกโทษคนนั้นคนนี้เลย นึกเสียว่ามันถึงคราวก็แล้วกัน